ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่น แสบร้อนกลางอกจุกที่คอหายใจติดขัด ขับถ่ายยากกว่าปกติ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นอาการนำของกรดไหลย้อนที่นำไปสู่ภาวะการอักเสบรุนแรงและมะเร็งได้ การทานยาลดกรดแก๊สในกระเพาะและเคลือบกระเพาะจึงอาจยังไม่เพียงพอสำหรับคนไข้บางราย หากคนไข้ทานมาหลายอย่างแล้วแต่อาการดีขึ้นเฉพาะตอนที่ทานแล้วก็กลับมาเป็นอีก และไม่อยากทดลองทานหลายๆตัวไปเรื่อยๆแล้ว คุณพี่ลองตั้งใจดูวิดีโอ สาม นาทีที่พัดส่งให้นี้จนจบนะคะ จะได้ทราบว่าเป็นระยะไหนแล้ว กำลังจะอันตรายหรืออันตรายแล้วหรือยัง ในระยะที่หนึ่ง ท้องอืดท้องเฟ้อไอแห้ง กลืนลำบาก แสบกลางอกแสบท้อง ทานเผ็ดได้ไม่เท่าเดิม และอาการนำของโรคกระเพาะคือกรดไหลย้อนระยะแรกเริ่มนั่นเอง ระยะที่สอง จะต่อยอดจากระยะที่หนึ่ง ทำให้มีกรดแก๊สและลมในกระเพาะ ลำไส้มีขยะสะสมอยู่มาก เมื่อกระบวนการย่อยอาหารไม่สมบูรณ์ เป็นเวลานานทำให้ท้องอืด มีกลิ่นปากแม้เพิ่งจับแปรงฟันเสร็จ ท้องผูก ขับถ่ายไม่ปกติ ระยะที่สาม เป็นการพัฒนาความรุนแรงจากระยะที่หนึ่งและสอง สารอาหารในเลือดเหลือน้อย เพราะร่างกายนำสารพิษจากขยะในลำไส้ไปเลี้ยงร่างกายแทน จนทำให้อ่อนเพลีย หมดแรง มึนศีรษะหิว แต่ทานได้น้อยลง จนบางรายจะอาเจียนออกทุกครั้งที่ทานเข้าไป เม็ดเลือดของผู้ป่วยระยะนี้จะมีขนาดเล็กลง จนทำให้ออกซิเจนและน้ำในเลือดน้อยลงตามไปด้วย ส่งผลให้หลับไม่สนิท ปากแห้งลิ้นแห้ง หายใจได้ไม่เต็มปอด จนเป็นแพนิคได้ ยู คิว Max กระปุกสีฟ้าขาวนี้จึงออกแบบเพื่อโรคกรดไหลย้อนโดยเฉพาะ เหมาะกับคนไข้ทั้งสามระยะ เพราะในหนึ่งเม็ดฟื้นฟูครบทั้งหกอย่างพร้อมๆกัน ซึ่งเป็นตัวที่พัดมั่นใจเลือกดูแลลูกค้าหรือคนไข้กรดไหลย้อนโดยตรง หนึ่ง รักษาแผลในกระเพาะอาหาร สอง กระชับหูรูดกระเพาะอาหาร สาม ลดการสร้างกรดแก๊สในกระเพาะอาหารและลำไส้ สี่ ฟื้นฟูตับเพื่อสร้างน้ำดี และทำให้ระบบย่อยดีขึ้น ห้า ยับยั้งแบคทีเรียในกระเพาะอาหารเช่น เอช ไพโรไร ที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อในกระเพาะอาหาร และ หก รักษาทางเดินอาหารหรือหลอดอาหารและลำไส้ ซึ่งเหตุผลที่คนไข้กรดไหลย้อนส่วนใหญ่เลือก ยู คิว Max เพราะนอกจากจะได้รับมาตรฐาน อย.และฮาลาลแล้ว ยังได้ใช้สิทธิบัตรคิวมิงกัด trademark จากอเมริกา และสิทธิบัตรฟูโคแม็ก trademark จากญี่ปุ่นที่ใช้เทคโนโลยีจำเพาะจากสาหร่าย สาม สายพันธุ์ในแถบทะเลบริสุทธิ์ของประเทศญี่ปุ่น กรดไหลย้อนจะกลับมาปกติได้นะคะ แต่ร่างกายต้องได้รับสารอาหารเฉพาะทางอย่าง ยู คิว Max และใช้ระยะเวลา แปดถึงเก้า สัปดาห์ แต่อาการจะเห็นผลและดีขึ้นตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ทานเลยค่ะ คุณพี่ที่ทักมาตอนนี้จะได้รับราคาโปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดฟื้นฟูต่อเนื่อง แปด สัปดาห์ราคาโปรโมชั่น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ชุดฟื้นฟูต่อเนื่อง สี่ สัปดาห์ราคาโปรโมชั่น หนึ่งพันเจ็ ร้อย และชุดฟื้นฟูเร่งด่วน สอง สัปดาห์ราคาโปรโมชั่นเพียง แปดร้อยเก้าสิบ พัดมีบัตรตัวแทนถูกต้องที่ออกจากสำนักงานใหญ่โดยตรง คุณพี่มั่นใจได้เลยนะคะว่าได้รับของแท้แน่นอนค่ะ เรารออาการได้แต่อาการอาจจะไม่รอเรา ยังไม่รักษาอย่างจริงจังวันนี้ วันหน้าก็ต้องรักษาตอนที่เป็นหนักกว่านี้อยู่ดี คุณพี่ว่าจริงไหมคะ คุณพี่แจ้งชุดโปรโมชั่นที่ต้องการรับและชื่อที่อยู่การจัดส่งได้เลยนะคะ เก็บปลายทางฟรี เมื่อได้รับพัสดุแล้วแจ้งพัดหน่อยนะคะ พัดจะได้ดูแลการทานและติดตามอาการให้ตลอดการฟื้นฟูที่ฟื้นฟูกับพัดค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ เจ็ด แปด หก ห้า ค่ะ